สวัสดีค่ะ วันนี้มีบรรยากาศร้านคาเฟ่สวยๆ น่ารักน่ารักมาฝากนะคะ เป็นร้านเป็น 42 คาเฟ่นะคะ ชื่อร้านแล้วก็เป็นร้านก๋วยจั๊บนะคะ ที่ ได้ บรรยากาศ สวยงามมากนะคะ ร่มรื่น น่าถ่ายรูปมากนะคะ แล้วก็ ก๋วยจั๊บก็อร่อยนะคะ กาแฟก็ อร่อยเข้มข้นนะคะ พอดีได้ผ่านมาเส้นนี้นะคะจะไปงาน
มันเดียวเนี่ยมันก็ไม่เยอะเลยอืม
ทางบ้านหัวเรือพอดีนะคะ ก็เลย แวะนะคะ คือเข้าไปในซอยไม่ไกลนะคะ ก็เลยแวะเข้าไป
กินดิอร่อยไหม
พอดีว่าตอนเที่ยงก็ไม่ได้กินข้าวพอดีนะคะ ก็ไปรับเด็กที่เทคนิคนะคะ จะไปงานศพเพื่อน ก็เลยมาแวะกิน ก็บรรยากาศสวยค่ะ ร้าน รสชาติก็อร่อยนะคะ เป็นก๋วยจั๊บที่มี กากหมูกรอบๆนะคะ ที่ร้านก็คนมาเยอะนะคะ มีที่ให้จอดรถแล้วก็ เข้าไป ในซอยไม่ไกลนะคะ ติดกับร้านลาบกาฬสินธุ์ ก็อร่อยนะคะ รสชาติ
กากหมู
ก็ถ้าได้ผ่านไปนะคะ ก็คิดว่าจะแวะ เพราะว่ารสชาติก็อร่อยนะคะ ก็ คือราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็ 50-60 อย่างกาแฟก็แก้วละ 45 แก้วละ 35 นะคะ ก็คือบรรยากาศมัน มีราคามากกว่านั้นนะคะ คือราคา ก๋วยจั๊บกับเครื่องดื่มนะคะ ก็อาหารกับเครื่องดื่มไม่ได้แพงมากมายนะคะ คือ เทียบกับ วิว ในร้านในสวนนะคะ ก็ มันโอเคนะคะ น่าไปนั่ง คือมันได้พักผ่อน บรรยากาศดีนะคะ ข้างในร้านก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศดี ข้างนอกก็เป็นสวน ที่มีน้ำตกนะคะ ก็
เส้นหมี่
คือรวมๆก็โอเคมากนะคะ ก็ไปก็ เหมาะกับการถ่ายรูปสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่ชอบถ่ายรูปนะคะ น่าไปนะคะ 42 cafe ก็เป็นร้านที่เจอมาเหมือนกันนะคะ ในเพจในอะไร ก็เลยตามไปพอดีว่าเป็นทางผ่าน ก็คือไม่ได้ตั้งใจว่า ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าว่างๆจะไป แต่พอดี วันนี้มีงาน
อืม
เส้นนั้นพอดีนะคะ ก็เลยไปก็เป็นทางผ่านแล้วก็แวะเข้าไปนิดนึงไม่ไกล รสชาติกาแฟก็โอเคนะคะ แก้วละ 45 บาท
เข้มมาก
ไม่ได้แพงมากมายเลยนะคะ กาแฟสดที่อื่นก็แพงกว่านี้ แต่ที่นี่บรรยากาศดีด้วย เครื่องดื่มก็ไม่แพงนะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ แล้วก็ก๋วยจั๊บก็อร่อย มีกากหมูกรอบๆก็รสชาติดี อร่อยถูกปากนะคะ ก็เพื่อนๆถ้ามาเห็นนะคะ ก็ลอง ตามไปดูได้นะคะ แต่ว่า อย่าไป บ่ายมากนะคะค่ำเพราะว่าก๋วยจั๊บก็จะหมด เพราะว่าที่ร้านขายดีมากค่ะ ว่าบรรยากาศดีคนก็ไปเดี๋ยวจะ มาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ จัดสวนน่ารักมากนะคะ เป็นสวนที่อยู่เป็นบ้านนะคะ แล้วก็มาแต่งเป็นร้าน ก็โอเคนะคะ เหมาะสำหรับถ่ายรูป คือกินเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้นะคะ มีต้นไม้ร่มรื่น ต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ ลองไปดูได้นะคะ 42cafe